สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้ว เสียงใจแก้วยายจ๋าคนเก่าคนเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเพิ่มเติมเบิ่งวิธีการ อันบ่ทันได้ออกไปเฮ็ดงาน เข้างานตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ สิพามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินค่ะพี่น้องค่ะ เอาตามมาว่ามื้อนี้สิได้หยัง แล้วก็สิเฮ็ดหยังนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามมาเบิ่งนำกันค่ะ พี่น้องคะ ต้มแซ่บปลานิลค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ต้มแซ่บปลานิลใส่ฮอดเห็ดพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นหยัง เห็ดเก็บมา มันบ่หลายก็เลยลวกใส่ตู้ไว้ ก็เลยเอามาใส่นำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันก็บ่ผิดแปลกดอก ก็กินได้คือเก่าค่ะ ต้มแซ่บปลานิล มื้อวานไปย่างอันห้าง ย่างตลาดก็เลยไปพ้อได้ปลานิลตัวหนึ่งมา พุ้นน่ะพี่น้อง หัวปลานิล แล้วก็พุ้นน่ะ ชิ้นปลานิลค่ะพี่น้อง ต้มสี่ชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ กินสองคนต้มสี่ชิ้น ก็สามชิ้นหนึ่งก็เข้าตู้ไว้ได้เฮ็ดกินทีหลังค่ะพี่น้อง นี่ใส่หมากฟักน้อย มีหมากฟักอยู่สวนค่ะพี่น้อง หมากฟักฝรั่งค่ะพี่น้อง นี่มาใส่พร้อม เฮ็ดเป็นต้มแซ่บก็สิเอิ้นว่าต้มแซ่บ นี่พี่น้อง มีใบกะเพรามาจากสวนสดๆ มาใส่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ หอม บัดนี้ บัดเวลาเฮาปรุงลง คันพ่อใหญ่ลาวกิน เฮาก็บ่ได้ใส่พริกใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตักน้ำซด ซดให้เพิ่นซด เพิ่นก็ได้ซดน้ำนำ คันเฮาอยากกิน เฮาก็ต้องใส่พริกผงแหมพี่น้อง นี่ล่ะเป็นต้มแซ่บที่สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ คันกินเฮามักกินเผ็ดนี่ เฮาก็กินจั่งซี้นี่ ตอนปลานี่ฝรั่งก็กินเป็น เอาก้างเอาหยังออกให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็กิน แตะใส่กันกับน้ำซุป คือจั่งเฮาเลี้ยงลูกแหมพี่น้อง <laughs> ฝรั่งกินคือยายจ๋าเลี้ยงลูกนี่เด้อค่ะพี่น้องคะ เอา เฮาก็บ่แม่นหยังก็ย้านก้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังดีเด้ เพิ่นยังกินนำอยู่ ผู้ลางคนบ่กินนำเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาต้มปลา อันคือซื้อหัวปลาลักมา สิมาต้มหัวปลาลัก สิเฮ็ด มักเฮ็ดกินต้มแซ่บค่ะพี่น้อง ซดน้ำ ซดน้ำมันฮ้อนๆ แล้วมีแฮงคอพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่ากินอาหารแล้วก็ต้องให้มีน้ำซุป น้ำซุปได้ซด ได้รองคอ นั่นล่ะพี่น้อง การดูแลเอาผู้เฒ่าก็คือกัน เพิ่นเป็นสามีเฮาก็คือกันกับเฮาดูแลพ่อแม่เฮา พี่น้องเฮาคือกันล่ะพี่น้อง มันก็จั่งค่อยอยู่นำกันได้ไปเป็นเนาะ เฮาอยู่นำเพิ่น เพิ่นซอยเฮา คันเพิ่นบ่ อันมีเพิ่น เฮาบ่มีเพิ่นก็บ่มีผู้ซอยเฮาเด้ค่ะพี่น้อง ลำบากคักเด้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเพิ่นเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา อันนี้พามาเบิ่งต้มแซ่บบัดนี้ ยายจ๋าสิพาไปเบิ่งหยังมื้อนี้ ว่าเฮ็ดอีหยังว่าติ ยายจ๋าเฮ็ดมือนางค่ะพี่น้องค่ะ ไปได้อัน ไอ้ซุปเปอร์ตีนไก่มาถุงหนึ่ง ก็ได้ปลานิลมาถุงหนึ่งนี่ล่ะ เมื่อวานนี้ สิเฮ็ดไว้ทั้งสองอย่าง เอาตามกันมาเบิ่งค่ะ นี่คือตีนไก่ที่ต้มแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ ต้มแล้วตั้งเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้อง ต้มแล้วก็เอามาแช่น้ำปูนใสเนาะพี่น้อง แช่น้ำปูนใสไว้ มื้อเช้านี่ค่อยมาล้างน้ำปูนใสออก บัดนี้ก็มาเฮ็ดให้เป็นมือนางค่ะพี่น้อง เฮาสิได้กินง่ายๆเนาะ นี่ เอา นี่เฮ็ดเป็นมือนางนี่ เฮาก็มาเอา นี่เอาดูกออกค่ะพี่น้อง คันสิเอาดูกน้อยออกเบิดจนเบิดก็ได้คือกัน แต่ว่าอันนี้มันเสียเวลา ย่าจ๋าก็เลยอันน้อยเล็กๆ บางอย่างก็เอาออก บางอันก็บ่เอาออกค่ะพี่น้อง มันช้าเวลาก็เลยเวลากินเฮาก็ค่อยเอาออกนิดๆหน่อยๆ นี่เฮาเฮ็ดไว้ถ้าเฮ็ดยำเฮ็ดอันนี่กินค่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดยำเฮ็ดไอ้น้ำขนมจีนกินค่ะพี่น้องค่ะ นี่เฮาเฮ็ดแบบนี้ เอ้า ย่าจ๋าสิให้เบิ่งวิธีย่าจ๋าเฮ็ดเนาะ ว่าเฮ็ดแบบใดเอาดูกออกเนาะ ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคะ วิธีเฮาสิเฮ็ดเอาดูกออกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอาดูกใหญ่ออกเนาะ นี่ เอาเบิ่ง เอาตีนงามๆนี่ วิธีเอาดูกใหญ่ออก เฮาก็สิต้มแล้วเฮาก็เอาแช่น้ำปูนใสพี่น้อง แช่น้ำปูนใสไว้คืนหนึ่ง ผู้ลางคนบ่มีน้ำปูนใส เขาเจ้าก็ใส่ผงฟู แต่ว่าย่าจ๋าบ่มักผงฟู มันก็มีสารอยู่ชนิดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่ บัดนี้นี่เฮาอันเฮ็ดเอาน้ำ แช่น้ำปูนใสแล้ว เฮาก็มาเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ คันเฮาบ่เอามีดแซะ เฮาก็เอานิ้วมือเฮา เล็บมือเฮาสิแซะแซะแซะออกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แซะลงมาให้มาถึงทางใต้นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ แซะมาถึงทางใต้นี่ นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ คันบ่ซั้นเฮาก็เอามีดปลายมีดปลายมีด เอาแซะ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 ลงมาเอาค่ะพี่น้อง นี่แซะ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 ลงมาจั่งซี้เอาค่ะ แต่ย่าจ๋าถนัดเฮ็ดเอามือเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่เฮาเอาลงมาจั่งซี้แล้ว นี่เฮาก็มาเอานี่ทางใต้มันนี่ เฮาก็เอานิ้วมือเฮาเหน็บ เหน็บลงมาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เหน็บลงมาจั่งซี้ เฮาก็มาหักออกค่ะพี่น้อง นั่น เฮาก็หักออกนี่ เฮาก็ได้แล้วค่ะ ส่วนนี้ค่ะพี่น้องนี่ ได้ส่วนนี้แล้ว บัดนี้ อันนี้ส่วนทางใต้มา ส่วนอันน้อยมานี่ เฮาก็มาแซะลงมาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แซะลงมาคือเก่า เฮาเฮ็ดอัน เฮาบ่ไปซื้ออันที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ เฮาก็มาเอาต้มเฮ็ดกินเองนั่นค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาขอมันออก นี่ก็เอาขอมันออก นี่ค่ะพี่น้อง นั่น นี่เฮาก็เอาออกได้แล้วนี่ อันนี้มานี่เฮาก็เอามีดมากรีดนี่อีกคือกันค่ะพี่น้อง กรีดนิ้วน้อยมัน ขอน้อยมัน เฮาก็มาหักออก นี่เฮาก็มาหักออก หักออกซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เฮาก็มาหักออกข้อน้อยข้อเล็กมัน ข้อน้อยข้อเล็กมันก็หักง่ายค่ะพี่น้องคะ นี่ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดมาจนสุด จนเบิดซุอันพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่คันยายจ๋าเฮ็ดกิน เฮ็ดไว้กินเองก็เบิดซุอันแหน่ บ่เบิดซุอันแหน่ค่ะพี่น้องคะ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเอง เฮาบ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ การเป็นอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้อง คันบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กิน ไปซื้อเขาก็บ่แม่น คันคิดเป็นบ้านเฮาบ่กล้ากินดอกค่ะพี่น้อง คันไปซื้อเขามันก็แพงอยู่สมควรอยู่เนาะ นี่ก็ยายจ๋าก็อันน้อยๆ นี่ก็เอาออกแหน่ บ่เอาออกแหน่ก็บ่เป็นหยัง นี่ค่ะพี่น้อง ได้แล้ว นี่ก็เป็นเล็บมือนางแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เวลาเฮาเฮ็ดยำ เฮาเฮ็ดใส่น้ำขนมจีน เฮาก็ได้กินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็มาให้พี่น้องเบิ่งนำ <laughs> ต้มแซ่บวิธีเฮ็ดอาหารกับเฮ็ดมือนางเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว คันมีเคล็ดลับดีๆ อิหยังดีๆ ก็มาบอกยายจ๋านำแหน่เด้อ อันนี้ผู้ใดเบิ่งแล้วว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ